ตอนนี้สิเริ่มปั้นละเดียว เดี๋ยวเบิ่งว่าสิปั้นละเอียดหรือคักส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านเฮาหั้นบ่มีพี่น้อง และเพิ่นหั้นน่ะนำเข้ามาจากประเทศไทยพุ้นได๋ ราคาเกี่ยวหั้นน่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะว่าแพงบ่
โอ้ย สิไปเกี่ยวข้าว
<laughs> โอ้ ขนเครื่องไปเกี่ยวข้าว
สบายดีพี่น้อง สบายดี สวัสดีหมดทุกคนเด้อเนาะ ก็คือมื้อนี้นะทุกคนตื่นมาก็คือแบบอากาศสดใสแฮง
เนาะ เบิ่งแม่
เมื่อคืนเนี่ยฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกแฮงแฮงว่าเนาะ
เบิ่งบรรยากาศรอบเฮือนเฮาเนาะ คือแบบ ป้าคักแฮงเนาะน้องอยู่เนาะ
แม่น เมื่อคืนนี้ฝนตกทุกคน ตกเอาแท้เอาว่า เย็นสบายเลยเมื่อคืนนี้เนาะ
ยักมืดเดี๋ยวนี้ มาทางนี้
แล้วมื้อนี้ทุกคนน้องยูหั้นน่ะสิไปเกี่ยวข้าวนำอาเนาะ แต่ว่าน้องบอมหั้นบ่ได้ไป น้องยูสิไป
เก็บเครื่องไปเกี่ยวข้าว
แต่ว่ามื้ออื่นน่ะเป็นมื้อวันที่ 20 ครบรอบน้องแฝดสิได้กลับเวียงจันทน์หั้นนะทุกคน แล้วน้องยูหั้นน่ะสิเอาเครื่องไปสะกัวไว้ เพราะว่าอาน่ะเพิ่นสิไปน่ะ เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปค้างคืนบ่ เพิ่นว่าสิไปเกี่ยวข้าวหั้นน่ะ คันว่าคนข้าวของลุงอ่ะ ผู้ที่เฮาอัน
ไปเฮ็ดนานำ
แม่น ผู้ที่เฮาไปเฮ็ดนานำน่ะ คันคนข้าวของลุงแล้วไว เฮาก็สิได้กลับมา แล้วน้องยูก็สิได้กลับนำเนาะทุกคนเนาะ คันว่าคนข้าวบ่แล้ว และคนข้าวบ่แล้วหั้นน่ะ แล้วเพิ่นสิได้นอนค้างคืนอยู่พุ้น แล้วน้องยูก็เลยว่าเอาเครื่องไปนำซะ บางทีเฮากลับเวียงหั้นน่ะ แล้วน้องบอมสิบ่ได้ลำบากให้น้องยูเอา บ่ได้เอาเครื่องไปให้น้องยูหั้นน่ะทุกคน
เพราะว่าน้องบอมก็เครื่องหลายอยู่
แม่น น้องยูก็เลยว่าเอาเครื่องน้องยูไปเลย
บ่แม่นหยังดอก
เวลากลับเวียงแล้วเฮาก็กลับไปเลยจังซี่นะ เพราะว่าบอกก่อน สิบอกก่อนว่าอันบ่อนเฮาสิไปเกี่ยวข้าวอยู่นะพี่น้อง เป็นอีกแขวงหนึ่ง เป็นแขวงบริคำไสเนาะทุกคนเนาะ แล้วเป็นทางที่เฮาไปเวียงจันทน์เลยเนาะน้องอุ้มเนาะ เป็นสามแยกทางเข้าบ้าน แล้วก็ทางออกไปเวียง แล้วน้องยูก็สิลัดรถอยู่นั่นขึ้นเมือเลย คันว่าเพิ่นบ่มานะทุกคน แม่น อันนี้ความคิด
แต่ว่า
แต่ความเป็นจริงนั้นอีกแบบหนึ่ง
บ่ คันเพิ่นมามื้อแลงนี่ก็ได้ไปนำกันมื้ออื่นอีก เอาเครื่องไปเอาเครื่องมาอยู่ แต่ว่าน้องบอมเพิ่นว่าสิเอาไปให้ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเทศกาลงานบุญสงกรานต์ประมาณนี้นะทุกคน
เทศกาล
แล้วบัดนี้คนกลับบ้านหลาย บัดนี้ฮอดยามเมือเวียง เขาก็สิเมือเวียงหลายสิเนาะ แม่น แล้วบัดนี้คันเฮาพัดเครื่องเฮาพัดเป็นสองสามเป๋าบัดนี้นะ แม่น ว่าละเป๋าได้
<laughs> ยังสิมีเป็ดมีไก่อีกทุกคน โอ้ หลายอัน
ย่านแต่เพิ่นบ่ให้ขึ้นหั้นนะ เพราะว่าเครื่องหลายเด้
ไปผู้เดียวอีกเด้ แล้ว
เพิ่นต้องไล่เพิ่มอีกได้หั้นนะ เอาเครื่องไปหลาย
คันว่า คันไปผู้เดียวแล้วเอาเครื่องไปหลายไล่เพิ่ม คันไปสองคนแล้วเอาเครื่องไปหลายได้อยู่ โอเคทุกคน แต่ตอนนี้เฮาก็สิท่าอาก่อนเนาะ อาเพิ่นสิมาฮับเอาแล้วก็ออกไป ตอนนี้อายังบ่มา เก็บเครื่องไว้ท่าละ
7 โมง
7-8 โมงสิออกไปว่าซั่น แต่ตอนนี้ยังบ่เห็นมา
มันขี้คร้านหิ้ว หนูเฮาเฮ็ดไปส่ง
<laughs> ตอนนี้อาก็มาแล้วทุกคน โอ้ย บ้า หมดเลยต้องกระเป๋า
กี้ได้สิ
อีพ่อไปขัง เออ เนาะ เนาะ เนาะ
สนับสนุนแหละ เป็นจังซี่นะ ห้องกระเป๋ากลับบ้านหลายเรื่อง
สนับสนุน สนับสนุนห้องกระเป๋าให้น้องแฝดเด้อ ขนาดว่ายังบ่ได้เที่ยวดุได้นะ เอาที่มือเอ็ดเดือว่าเอามืออีกก็อันนี้นะ เสื้อข้างล่างตี
ตกเอาเข้ามาในเลย
นี่มานั่งทางนี้
เชิญ
มานั่งทางนี้
เอาส่งตัวแทนไปอีต้าบ่ไปมาซั่น
ไม่เอา
จะคนไป
ไป
สามคนนี่วะ
เออ
เอาอยู่ไว้ได้รถมาได้เอาติ่งไปป้ากูก็
เอาเดินทางปลอดภัยโชคดี
ตอนนี้ก็สิเดินทางแล้วทุกคน ซึ่งเขาสิไปแล้วแม่นอยู่อันหาบกปลาไหลพุ่นน้องอาหมวย สวัสดีหน่อย
สบายดี
บ้าเรียนปีใหม่มาแล้วดำกว่าเก่าเลย <laughs> ม่วนมาเป็นเรียนปีใหม่ เอาเป็นเดือนละบ่ม่วน
และจิตวาโรโคตรเข้าว่าทึกนะตั้งทึกตัวเองกว่า
โอ้หดอยู่กลางทางฮั่น
กับวีนา
รัดรถน้ำเขาปะแป้งเขาจะท้ายเปียกตัว
อายุกับบ่ได้ไปอายุนะ ขีดยาง
เวลาก็บ่ได้ไปบ่ได้นอนกันเลย
คุณนายบ่ได้เป่าเสียงจนแหบ <laughs> เสื้อเวลา
เอ็ด3มือเวลาเอ็ด5มือ
ขนาดว่าบ่ได้ไป
อุ้ยตัวกา
สิแม่นตุกกะบ่แม่นอันนั้นนะนก
ผู้เดือเอาหมกเฮ็ดไปเฮอกับพ่อฮู้เลย
เฮานี่นะเอาไปเธอน่ะ
กินลูกเดียว
เอาหมกเฮ็ดไปเฮออัน ห้องบักแมน
คืนนี่
ห้องบักแมนกับบักแมนนอนคันเข้าไปปาดคอกับแม่นตายทิมลาเขาโอ้ยโพดโพ เมื่อแล้ววะนะ
เมื่อแต่มือวันที่16
เออ
เมื่อมื่อสื่นนี้
ไปทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราก็สิเดินทางใช้เวลาไปจักชั่วโมงก็ไม่ละ
สมองไป
ชั่วโมงปลายฮอด
ผีรถผี
รถเพอีกโอ้ ดีแต่เขาไม่ได้มาคันนี้ <laughs> คันทำงานวันนี้ก็ไม่ น่าจะคันนี้แหละ นี่ ใส่ไฟลง ยังว่ายังบ่แปลกเนาะตั้งแต่มือเขามามันก็ ตอนนี้ก็คือ ไปบ่ทันใดเนาะทุกคนเนาะเพิ่นแปลงทางอยู่ทางหน้า แปลงอันตลอด24ชั่วโมงเลย <laughs> แปลงบนนี้แล้วจากน้อยยับไปแถวบ้านหั่นแหละแล้วกลับมาแปลงบนนี้อีก
พี่พอดีพีรีบไปแปลงพุ่น
หั่นแหละ ตอนมาหั่นอันนี้หั่นเขาเจ้าแปลงละแล้วเริ่มไปแปลงพุ่นบ่ดึงว่าเห็นแปลงนี่สลับไปสลับมา
แปลงตลอดเขาเที่ยวตลอดในรถแห่ลาย
เพิ่นคือสิบ่ปูยางเนาะ แปลงไว้ปูบ่ได้ดอกเฮา
แก้แห้งในปูก็บ่ได้เนาะ
คันปูแล้วแม่นปูหน้าซ้ำไอ้ตัวอันทางออกคันนั้นแม่นละเนาะคักอยู่ นี่ไปได้แล้วตอนนี้ เป็นว่าไปเลย
มีรัดอยู่คุณอีกก่อน
แม่นว่า
มันไม่สอบ
โอ้คันว่าเขาปล่อยคันเขาปล่อยอยู่นี่เขาไปเขาบ่ลัดแล้วเขาก็ปล่อยเขาออกเลย
คันลัดทางนั้นบ่มา
คันลัดทางนั้นแล้วแม่นเขาออกไปบ่ได้
ออกไปได้
เขาจะเป็นค่ะ
ทุกคนแล้วเราไป นี่ มีคนนั่งย่านเลย เอาไปได้ เพราะฟังหัวเดือดตอนนี้โน
อยากจะคือไป อ้อยไป รถเมล์อันนี้มาฮอดไวเว้ย
คนประเมื่อกระเต็ม
ตอนนี้เราก็ฮอดแล้วทุกคน ฮอดเฮือนอันลุงโต้ <laughs> นี่ ฮะ เอากระเป๋าเครื่องลงมาม่วย
เอากระเป๋าไป
เอาเครื่องลงก็เด้อทุกคนเด้อตอนนี้เด้อเนาะ นครหลวงเวียงจันทน์ไปทางนี้นครปากเสซึ่งไปทางนี้ แล้วก็เข้ามาทางนี้สิเป็นรองสารทุกคนนี่บรรยากาศอันนี้ก็คืออยู่บ้านทาบกปะไลเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นเฮือนลุงของน้องแฟดเด้อเนาะ เฮือนลุง ไอตอนนี้เขาก็คือสิพากันไปนาทุกคนฮอดปึ๊บเอาเครื่องลงแล้วก็สิพากันเดินทางไปนาต่อเลยได้บัดนี้นะ ไป ปาดอันนี้เกี่ยมสุดพร้อมไปดำนาเลยเกี่ยวข้าวพร้อมที่นี่
โอ้ยเรียบร้อย
มาเด้อมาเด้อ
<laughs> ไปหาสิไปเกี่ยวข้าวไปอันดูดข้าวก่อนทุกคน อันขึ้นรถแต่ว่าคนขับยังบ่ขึ้นแต่ขึ้นมาซั่น <laughs> คนขับอยู่นะ <laughs> ไป
สี่คันพุ่นน่ะ
อยู่ขนาด
รถดูดว่ะ
เออหากแต่ว่าอัน500,000เรานี่ยัง 450,000อยู่
โอ้ เฮาก็เอาเศร้านี่ละมัน
เออ พอดีได้เบอร์เราอยู่อันของโคงนี่เอออยู่อัน นาแคน ไปเอาเบอร์เราไว้ เราก็มาท่าอยู่หั่นมันก็มีนั้นเขาไม่ได้ค่อยดูด
มันไล่คันแล้วเนาะ
คนเฮ็ดนาแสงไล่บ่อยู่พี่
พี่กายนะคะละงอความเบาเขาแถวว่า
ไล่ นี่เข้ากล้องน้ำเผาได้อยู่ที่ <laughs> ที่ไปทำการทุกคน แต่ละปีจะได้อันเข้านาจากเป่าแต่ละปี
พี่ไก่ได้เท่าไหร่ละร้อยเนาะ
พี่กายได้100
ป้าโท
พอเดียว
ปีนี้เดือนได้ไก่ปีนี้เขางามงาม
100 เข้างามขนาดเนาะ3ไร่ 4ไร่ได้ฮอดร้อย
นี่ กายลอย นั่นเวลากสิกาย ประมาณ 99
กายแฮะ
ว้าว
พี่กายได้100
ของงามเฮงามว่าบ่ สอน
หักทั้งลุงโต้อัน6ไร่ได้ทำเวลา3ไร่ครึ่งได้
เขาลืมเอาเกี้ยวเขาลืมเอาอัน
ได้เท่ากันได้พี่กาย
นั่นเนาะ
เอาเลย
อย่างเออ ขาด
เอาไปเห็นเด้อค่ะ
ไปเก็บขวดเอาเฟือง
โอ
ได้งัว
้
ยาเถาะโอ้ยต้อมเอาคือเก้าละ
บ่เคยเห็น
บ้านนอน้ำมันหมูนอดินแซ่บได้นอขาว
มัน
อ๋อยามันอึดเด้
นอตาวะไปหักเอานี่นะสิมาหักเอา
นอน
เออนอตานอดิน
แน่นอนเนี่ยนอนเนี่ยก็มี
บ่ นอดินน่ะเนี่ย
เขาเจ้าบ่มาห้าว่าซั่นเขาคือว่า
เขาก็หา
เขาเอ็ดคือว่าคือสิมาเอาห้าแต่คือแบบเอามือเอาเลยได้
ป้าพี่ไก่นี่ไปเกี่ยวข้าวในนี้แม่ลาฮักก็อยู่ทางมาน่ะอยู่
สิเป็นหยัง
อืม
กับตุ๊โต้กับบักแมนกับนั่น
เขามา2 ชั่วโมงได้เป่านึงว่า
ป้าโถ
เอาขี้มากับเด็กน้อยในบ้าน
ค่ายโลเท่าเดิม
เบิ่งแม่ทุกคน
เอามาเลยคู่
หน้ากว้างขนาดเนาะอยู่พี่เนาะ
เอาไปค่ายโลเท่าเดิม
โอ้โหดิ
เอาได้เป่าหนึงเอาไปสิ
อ้าวเขาต้มมาดิ
อืม
เออค่ายสัตว์คือเราค่าย
เขา ว่าซื่อๆเขาขาย
คือเราค่ายเบิด
หมดแล้วเอามาต้มไปกินซื่อๆในแถวนี้นะเขาก็มาเอาเลย
เออ
อืม
เป่าลงไปสู้เลยในขี้รถลงไป
ป้าคือสิมีหลายเนาะฝั่งแต่ว่านี่นะ
ได้สุดมันออกหลายมันบ่มีคนกินเด้เป่านอกก่อน
แบบ แม่นว่ะ
ปีกายนี่ไม่ละเอาน้ำทางอันนี้อยู่
เออ
เอาไปกินอยู่อันนาเนี่ยมันแห้ง
แนมไปแนมลงไปก็ยังทางเป็นนอกบ่มีผู้เอา
มันก็
บ่มีผู้เอาเนาะ
มันทางสลูสลายมันยาวหลายเขาบ่เอาของสลายเขาเอานอดินไปขาย นอยาวเขาบ่สู้ขาย
อืม บัดบ้านเฮาแม่นี่
ที่บ้านเอาไอ้ยาวไอ้แน่นอนที่ก็จะเลือ
ยาม เออ บ่เลื่อนแล้วพอตะป้องตาออกมาหักละ
หักได้หักเอาแล้วนะมึงแม่นี่นะยอดมันทางสลูสลู
อืม
อันนี้นอกป้องตาออกมามันเขาซับมันบ่ได้อันนั้นนะบ่หลายๆแล้วบ่เอาปักไว้
กันอยู่ คันจะเอาแน่ซ้ำโปรตีนโปรมือนี่อยู่ซ้ำจะเอาอันนี้นะ
เรียบอันนี้แม่นนอหมดเนาะ
ในแถวนี้เด้
อยู่
ว่า
นอกไฟไหม้เด็กเขาสิเอาสามารถ
ซะมัน บ่อึดเนาะนออยู่พี่เนาะ
เขาบ่เอาอันรุ่นนี้เดี๋ยวไฟไหม้น้อยๆแน่ๆโอ้มาแคบเอา
เอาแล้วนะเลยจะเอาเบิดนะเพิ่น
เฮานี่แม่นเพิ่นบ่เป็นตาเฮอไปบ้านนั้นบ้านนี้ละ
ว่าพี่กายอยู่มาเอาตัวห้อยน่ะ
อันเดอก็สิเอา อืม
เออ
อันเอาไปแจกได้มวยค่ายแด้ไปให้แม่ตัวแด้ป้าน้อยแด้ห้อยจุ๊บน่ะ
ห้อยอันเด้อ เออ
ไปให้ป้าอามให้ป้าน้อยให้ตุญา นี่ได้มวยในค่ายจากโลกมวยหกว่ะ
คือสิหลาย
หลายปีนี้บ่หลาย
ปีนี้บ่มีอยู่ตัวอันนั้นกินเบิดแล้วไหม
อ้าว น้ำท่วมเด้
นอนน่ะอยู่
เปิดยาโดนแต่ยาโดนตี
อุดมสมบูรณ์ไปหมด อันนี้แม่น ทางฟากนี่เพิ่นว่าแม่น
ห้อยปูปลาซ้ำสิกินนะ บ้านอันนี้
ติด ติดกับริมโขงเด้หมู่บ้านอันนี้นะทุกคนเพิ่นก็เลยแบบ
เรือคือบ่เห็นเลย
เด้
บ่อันนี้นะ คือว่าโยมลงตั้มตัวเก้า
ติดริมโขงเลยหาอยู่หากินปลูกฝังอันเดียวกันง่ายเพิ่นว่านะ
เพิ่นบ่ตัดเฮาก็ลืมตัดเอาเนาะโอ้
อากาศสะดวกสบาย เฮ็ดเดอก็งามไปหมดเนาะ เพื่อซื้อบ้านเฮา คันบ้านเฮานี่อัน มีอันคลองน้ำอันชลประทานนี่คือสิคักเนาะ
โอ้เขาเพิ่นก็บ่เฮ็ดเป็นเกี้ยวหยังหลายเอีย
ตอนนี้เราก็มาฮอดนาแล้วทุกคน
เขาว่านนี่ยังบ่ได้ลายบ่เฮ็ดเป็นเกี้ยวบ่แม่น
เรียมเรียม เรียม
ยานพร้อมเอื้อยพุ่นเลยเนาะเอียงเนาะ
ปาดเขียวพุ่นน่ะ
เออของเจ้ายันเป็นก้อนเออรุ่นนี้แหละของเจ้านะ
คุณ โอ้
ทั้งต้นซ้ำตัวเดียว
เออซ้ำตัวเหลือง
เบิ่งแต่อัน
ปิดวันเสาร์วันอาทิตย์หน้าพุ่นเลยสิ
ห่วงเขา
อีพ่อว่า 13 ค่ำเป็นเกี่ยวของเจ้านะ
งามขนาดเนาะ
มื้อนี้6 7 ค่ำ
เอาเสื้อวันเสาร์นะพอดีเด็กน้อยพัก
พอดีพอดีเรื่องวันเสาร์
วางไว้เนี่ยเสร็จ
เสาร์มาเกี่ยว
กวงขนาดหนานี้น่าจะมืดวันนี้นะอันกวงวัดสายตานี่นะลูกหูตาเนี่ย
3 ไฮหนึ่ง
เอา
3 4 7 ไฮเด้อ
ของเฮาหลายปานนี้เฮากระทะแต่เข้าข้านาพอละ
8 9แล้วว่ะ ไอเอียงกระทอเดียว
รถเราลงมาท่าแล้วเด้
คุณในลาวอยู่คุณเลย
รถปั่นเข้าทุกคน ซึ่งเพิ่นอยู่บ้านนี่นะมีรถปั่นเข้าเนาะแต่ว่าบ้านเฮานะบ่มีมีแต่รถอัน
มีแต่คน
เออ รถดูดเข้าลงขวมรถดูดเข้าบ้านเฮาจะมีแต่รถปั่นเข้า ค่ะสบาย ตั้งอกตั้งใจมานี่มาเพิ่งรถอันดูดเข้านี่แหละ ไปลงคุณนาย ตอนนี้ฮอดแหละทุกคนฮอดหนาละ ก่อนจีฮอด สบายดี
เจ็บเอว
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปบึ้งรถปั่น ดูดเขาเนาะทุกคนเนาะซึ่ง รถดูดเขาอยู่นะทุกคน อันมีแต่อยู่หมู่บ้านนี้เนาะน้องมวยเนาะหมู่บ้านเฮาฮันโบมีพี่น้อง และเพิ่นขนาดนำเข้ามาจากประเทศไทยพุ่นได้
ออกมาแล้วมาเดือนนึงแล้ว
นำเข้ามาจากประเทศไทยพุ่นแต่ว่าราคาเกี่ยวหั่นน่ะเดี๋ยวเฮาสิไปบึ้งนำกันเนาะทุกคนเนาะว่าแพงบ่ มีหลายเพิ่นไล่จังเด้ออันเฮาขอถามได้อันเพิ่นปั้นเข้านี่เพิ่นไล่จังเดินรถดูดเข้านี่เพิ่นไล่เนี่ย
โอ้อันนี้เพิ่น
เพิ่นเอ็ดเป็นไล่ว่ะ
เท่าไหร่แม่ก็บ่ฮู้เด้
450,000
อ๋อรูดเป็นไล่ ไล่หนึ่ง450,000พี่น้อง
ก็กินอยู่พี่
ก็สิตกอยู่ประมาณ
ต้มไก่อยู่
600
จับไปพอกตัวตัวพ่อตาดิ
ประมาณ700แหละเนาะทุกคนเนาะไล่หนึ่ง700
มีแต่ตัวไก่
ประมาณนี้600 700เนาะทุกคนเนาะ
ไก่แจ้นะ
บ่ได้น้อยได้มันแก่แล้ว
อันนี้ก็คือเสียงนา แต่บ่ฮู้ว่าดินของผู้ใดเป็นของผู้ใดได้หากกะมานั่นอยู่นะเป็นครั้งแรกที่หากะมาพี่น้องฮอนก็ฮอนเบิ่งทรงผมตัวนี้ <laughs> น้องแฟดก็หากก็ออกมาครั้งแรกนี่นะ เพิ่นมาเฮ็ดนาอยู่นี่แล้วเพิ่นสิมาบึ้งเพิ่นปั้นเขาค่ะทุกคนแล้วน้องแฟดนำมา คักขนาดทุกคนหน้าเพิ่นนะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปบึ้งอยู่พูนแบบนี้นะไปตอนนี้เราสิพาทุกคนไปบึ้งรถ ดูดเขา
รถเกี่ยวเขา
รถเกี่ยวเขาอ๋อขอโทษเด้อ <laughs> รถเกี่ยวเขาเนาะ
ตายว่าเลยบอกรถปั่นเข้าจนมันเข้าไปหนาพุ่นละ
เอาหน้าข้องอัน ลุงโต้หันอยู่ฟากพุ่นว่ะ โอ้ มึงไม่ทุกคนเลี้ยวไปลึกก็แม่นแต่เขาเฮ็ดได้แต่บ่อนเดียวนี่ว่านาแสงไหมล่ะ
เข้าเฮ็ดหมดนะบ้าน
อันนี้แม่นเฮ็ดนาแสงหมดติ
พูนไปพูนกับแม่นาแซงมาเข้าไปในบ้านมาแล้วแม่
พี่มาไว้
แค่มาแค่มา
อืม
คือ
บ่อยากย่าง
เอาน้องๆ
แล่นน้องไปมา
น้อง
ไปดึงแขนน้องมานำ เอาบ่เจอเอาไม้ไล่ก็บ่มา ต้นมะฮวดอันนี้นะ เอาหวดเด้อว่าเป็นอันนี้ โอ้ บ่แม่นต้นกำให้เก่ามาเนาะ หมากกำขนาดเนาะ ป้า ทุกคน อันนี้นะดำปิ๊กปี นี่นะ หวานบ่
ฝาด
ฝาด มา
หวดใหญ่แล้วบ่แซ่บเท่าหวดน้อย
บ่ใหญ่ลาเนาะ แต่ว่ามันฝาด บ่คือหมากมวก หมากหวดบ้านเฮาทุกคน จนว่าดำปิ๊กเลย
เบิ่งไอ้มา นี่น่ะ
สะอ่อนเนาะ อุ้งแม่
เอาไหม หาก็เป็นพวก
โอ้ เจ้าพ่อเนี่ยยังเตรียมต้นเนาะ คันมันแซ่บนี่มันหมดแล้วเนาะ เฮาคือจะบ่ได้กินแล้วแหละ <laughs> นี่ทุกคน หมากหวด ว้า ต้นบักใหญ่ๆ ใหญ่สมชื่อ หมากหวดบ้านเฮานี่บ่ได้ใหญ่ปานนี้ นี่ โอ้ เพิ่นกำลังดูดแล้วว่ะ ไปทุกคน สิพาทุกคนไปเบิ่ง
นี่นาไม่ลานะ
สิเด้อ อันนี้วะ
ขายพุ่น
ข้างค่ารถไถไปพุ่นนะ
ค่าติ้งยางไปพุ่น
เออ
ไปหารถบ้าน สุหยาชุดพุ่น
จำพุ่นหรือวะ งามเนาะ นาอยู่พี่เนาะ
นารถที่บอก
ถ้าอันเดียวก็งามหมดนานะ นาอยู่พี่
เออ นั่นยังเขียวเขียว
หั่นแหละ เออ อันเธอเขียวๆ มันก็แม่นว่าหั่นน่ะ
เขียวไอเดียว
มันเข้าอันเดียว
เข้าอันเดียวกัน
อ่ะ มัวจับ มัวกินบ่ เอ้า <laughs> กินมันบ้า
มัวมันกินมันบ่ฮู้ เอ้ย ยังมาเข้าไอ้ลมบ่ได้แม่น ใส่ลาย
เริ่มดูดละพี่น้อง ตอนนี้เราก็คือสิพากันมุ่งหน้าไปเบิ่ง
ไปทางซื่อๆ เพิ่นบ่ได้ดูด
ยังบ่ได้ดูดว่ะ
ทางเพิ่นสิไป
ทางว่ะนั่น
โต อ๋อ พูดนำโตดอก ดอนเพิ่นแบกจกแบกสวนแน่
ปาดโธ่
ทางอันแม่ลาขายนี่
อันนี้ก็แม่นของแม่ลา
แถวเดียวนี่จุกไปพุ่นยาว
แถวเดียวเลย ป้า
อันนี้แม่นหมด
จักแถว ทางอีก ทางเดียวอีก ทางนี้ด้วย มาพี่ คักแท้ เอาไปบ้านเฮาจักลำเด้อดูเนาะ จักคันเด้อดูหั่น สิคักซ้ำเด้อนี่นะ
นี่แหละทางแม่ลาแหละ
เนาะ
ไปพู้น
ข้าวหอมเนาะ ใกล้สิเป็นแล้วก่อนนี่เนาะ
เออ อาทิตย์หน้า เห็นไหม เกี่ยว
อัน
เช้าวันอาทิตย์มาเบิ่งเนาะ
ขี่รถมาว่ะ จ้างรถมาอีก สิได้จ้างรถ
แม่ลาปลาไหลนี่แหละ
เออ ใส่เม็ดใหญ่บ่ได้ว่ะแม่ละ
ฮะ
ใส่เม็ดใหญ่บ่ได้ว่ะ
อันใด
ข้าวนะ ใส่เม็ดใหญ่ <laughs> เกือบเนาะ
แม่ก็ได้เลย
อันนี้เพิ่นเกี่ยวอ่ะติเนาะ
มันเกี่ยวเอาเหรอฟาดเขาเพิ่นมาทอนไว้นี่เพิ่น
มันคือรถจกฮะ นี่หน้าคุณงามเลย
เบิ่งที่อันนี้เบิ่งไหมแม่ลาน่ะนี่แหละ
เป็นปุ่มหนังแม่สะอ่อนน่ะ
เป็นเชือกแถวไปเลยพี่กายนี่ได้100เป่าได้แถวนี่นะ
จนว่าบ่มีอันสิอยู่ดูกองค่ะ
3 ไร่ครึ่ง
ความตึบนี่งามขนาดหนานี่นะ ห่วงเด้อก็ว่า
3 ไร่ครึ่งเนี่ยนะ
เป็นสลวย คันเฮ็ดเข้าอันเด้อก็เม็ดใหญ่เนาะแฮงสิสะอ่อนเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นข้าวหอมทงข้าวลืมพัว
ห่วงคือสิฮัก เขาลืมพัว
อันนี้ห้างข้าวหอมทงบางคนห้องบางคนก็ห้องข้าวลืมพัว
ฮ่าว่ามาดูเขาเด้อ บ่ได้ <laughs> เฮ็ดเขาแล้วแล้วลืมพัวติ
มันแซ่บมันหอม้
โอ กินแล้วแล้วลืมพัว
ความหมายเขาเอิ้นหั่นน่ะ
คิดว่าดำนาแล้วแล้วลืมพัวอีก
<laughs> ความหมายเขาว่ามันแซ่บแล้วเขาลืมพัวเขาห้องไล่คนห้องไล่แนว คนเขาเอิ้นข้าวหอมทง
ตอนนี้ก็คือแบบแดดฮ้อนแหงมึงไหม ต้องได้ใส่หมวกมาทุกคน12 โมงเนาะตอนนี้นะเวลา 12 11 โมงยังอะเด้สิฮอด
แม่นว่ะ 11 โมงครึ่ง
12นี่ยังอีก 30
ทางแม่ลานะสุดพุ่นแหละ สุดตอนต้นไม้พุ่นน่ะ
คนไกลเติบเนาะ ตอนนี้เขาก็สิไปดูดเข้าของลุงโต
เพิ่นว่าแม่ลาหันว่า เฮ็ดนาแต่ว่ามาบ่ฮู้เฮ็ดนาแต่ว่าเขางามกันหมู่สุปี
<laughs>
ไทบ้านเพิ่นเว้า
ผู้บ่ฮู้เฮ็ดนาแต่ว่าเข้างามก็ทุกคนเนาะ
บ่เคยได้เฮ็ดนาจักเทื่อละมาเฮ็ดนา ปีกายนี่ก็งามก็ทางเข้าเขาก็ว่าอยู่บ้านนี่หันเข้าจะเซอแท้ว่าหันมาซุมือซุมือหันบ่งาม มันทางแม่ลาหันละแม่น มาเดือนละเทื่อก็บ่ได้แต่เฮ็ดนามันนี่หาก็มาซ้ำเทื่อนี้ ละเกี่ยวเลย
<laughs>
<laughs> แล้วบักงามๆบ่สิเขาว่าเฮ้ย
แต่งามเท่ได้ละหาว่าน่ะ
ขี้งัวขี้งัวขี้งัว
โอ้ขี้งัววะขี้งัวโอเค ตอนนี้พากันลุมมาบึ้งรถอ่านเกี่ยวเขาพี่น้อง เห็นไหม จังแม่นบ่เคยเห็นเฮานี่นะบ่เคยเห็น <laughs>
แล้วเขาก็เสื้อเขาเม็ดใหญ่
โอ้อันนั้นเป็นห่วงปลุงปลิงเวลาปีหน้าเสื้อเขาเม็ดใหญ่เด้อเวลาเด้อ
เขาเม็ดใหญ่มันห่วงสั้นธรรมดามันห่วงยาว
แม่นว่ะ โอ้ ตอนนี้สิไปเกี่ยวเขาของลุงพี่น้อง
เรื่องเวลาเป็นโงนเป็นโงนอยู่เขาอันนี้
นั่นแหละเป็นปุ่มอยู่ต้นโตอันนั้นบ่กินติ
แล้วโตคายลักงัวไปพุ่นไปดอนพุ่นลอกไปพุ่น
โตอันนั้นบ่มาลักติ
โตอันนั้น
โตอันนั้น
บ่มีเขาการตลอดอยู่นี่
บ่มี โอ้ คักแท้
ขนาดว่า ตัวนกตัวโน่อย่างย่าง
บ่มีอันบ่ห้าได้เอาอันเดิมมาคั่นเนาะ สิเด้อ แม่นอันนี้ผักเกษตร ฮ่า ก็เคยเห็น คือว่าเป็นต้นให้เป็นเครือแบบนี้หว่า โอ้ อุดมสมบูรณ์ขนาด
กับตำบักหุ่ง
เนาะ ไปเก็บตำบักหุ่ง
เวลาในทางเทิงไปนี่ นี่กะเรื่องแล้ว
อันอยู่นี่น่ะ เพิ่นบ่เฮ็ดอันคันไล่นกไล่หนูอันเดียวเนาะ บ้านเฮาแล้ว อู้ เต็ม
อันแม่ลาเอ็ดในเจ้าหนึ่งได้หนานี่นะ 3 ไร่ครึ่งแถวเดียวมา เฮ็ดไปสุดหั้นซื่อๆ ได้
สุดต้นไม้ตั้งๆ หั่นหวา ต้นเดียวตั้งๆ นั่นหวา
นี่นะ เออ นี่แม่นแหละ ต้นไม้อันนั้นน่ะ
เออ
ต้นไม้สูงๆ
นี่ทุกคน โอ้ โอ้ ตัวปลาเด้อ
มันย่านรถอันทางจะมา
ปาด พี่น้อง รถดูดข้าวหรือรถปั่นข้าว คือแบบตื่นเต้นแฮงอยู่นะทุกคน ตอนนี้เราคือพากันมาลุมเบิ่ง ตอนนี้สิเริ่มปั่นละ เหลียวเบิ่งว่าสิปั่นละเอียดหรือคักส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอาเป็นไร่เนาะพี่น้อง ไร่หนึ่งแม่น 450,000 กีบเนาะ ขนาดเนาะ ป๊าดพี่น้อง นะ แต่ว่านาเพิ่นนี่นะ เฮือใหญ่อีหลีเด้เนาะ ปั่นนี่เนาะ ต้องแม่นเฮือใหญ่จึงปั่นได้ ถ้าแม่นสำหรับนาเฮานี่ โอ้ ยากๆ นิดนึง เพราะมันถอยอะนะทุกคน มันเฮือน้อยไปนาเฮานะ นะ ป๊าด พี่น้อง